สิบ พุทธุปัฏฐากะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระพุทธุปัฏฐากะเถระ พระพุทธุปัฏฐากะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้เป่าสังบูชาพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี เป็นผู้ขนขวายบำรุงพระสุคต ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เป็นนิจ ท่านจงดูผลการบำรุงพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ผู้คงที่ เครื่องดนตรีหกหมื่นชิ้นแวดล้อมข้าพเจ้าทุกเมื่อ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้บำรุงพระผู้มีพระภาค ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบำรุง ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิบหกชาติ มีพระนามว่า มหานิโคสะ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระพุทธุปัฏฐากะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ พุทธุปัฏฐากะเถราประธานที่สิบจบ